หากคุณรู้สึกไร้ค่า จะทำยังไงให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง แน่นอนครับว่าอาจจะมีบางครั้งที่เรารู้สึกไม่ดีกับตัวเอง และเรารู้สึกว่าเราไร้ค่า แต่ลุงตี่อยากจะบอกเลยนะครับว่าทุกคนมีค่าในตัวเองเสมอ ลุงตี่มองเห็นคุณค่าในตัวเองของลุงตี่นั่นคือการที่เราตระหนักได้ถึงความสามารถของตัวเอง และชื่นชมในสิ่งที่เรามี และเราจะทำยังไงให้เราเห็นคุณค่าของตัวเองได้มากยิ่งขึ้นครับ อย่างแรกเลย คุณต้องรักและเข้าใจตัวเองก่อน คุณต้องปฏิบัติต่อตัวเองเหมือนกับที่คุณปฏิบัติต่อคนอื่น ปฏิบัติต่อคนที่คุณรัก มีความเห็นอกเห็นใจต่อตัวเอง ยอมรับข้อบกพร่อง แล้วก็ถอดมันมาเป็นบทเรียน ความผิดพลาดของตัวเอง มันจะเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณก้าวต่อไปได้ และที่สำคัญนะครับ จงจำไว้เลยว่าความไม่สมบูรณ์แบบนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ ประเด็นที่สอง ชื่นชมกับความสำเร็จของตัวเองในทุกๆวัน คุณต้องรวบรวมความสำเร็จของตัวเองและจดนะครับว่าวันนี้คุณทำอะไรสำเร็จบ้าง จุดแข็งคุณมีอะไรบ้าง และที่ว่าคุณไม่สำเร็จหรือจุดเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดเล็กน้อยก็ได้ ขอให้ชื่นชมและฉลองความสำเร็จตัวเอง ภูมิใจกับมัน และนำมาเป็นแรงผลักดันที่จะช่วยให้คุณ มีความพยายามและมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายที่ใหญ่ยิ่งขึ้น สาม กำหนดเป้าหมายที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณถนัดและความสนใจของคุณ โดยที่คุณจะรู้สึกว่าคุณมีความมุ่งมั่นและเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น เพราะคุณเห็นแนวทางที่คุณจะสามารถทำมันได้ ในสิ่งที่คุณถนัดและคุณรักคุณสนใจมัน สี่ ให้คุณระวังคำพูดที่มีต่อตัวเอง คุณต้องหยุดความคิดและคำพูดเชิงลบที่มีต่อตัวเอง แทนที่จะคิดว่าตัวเองไม่ดี ให้คิดว่าคุณมีคุณค่าในตัวเอง เพิ่มกำลังใจให้กับชีวิตของตัวเอง แล้วก็มองเห็นว่าตัวเองมีความสามารถ และข้อสุดท้าย มุ่งเน้นหาสิ่งดีๆ ให้กับชีวิตของตัวเราเอง รู้จักขอบคุณตัวเอง ปรับเปลี่ยนมุมมองของตัวเองให้ดีขึ้นให้เป็นเชิงบวกมากขึ้น มีงานวิจัยจำนวนมากเลย ที่เน้นย้ำให้เห็นถึงว่าการให้ความสำคัญกับคุณค่าในตัวเอง จะส่งผลต่อความเป็นอยู่ที่ดี และความพึงพอใจในชีวิตของตัวเอง การที่เราเข้าใจตัวเองและมีความเห็นอกเห็นใจต่อตัวเอง มันจะช่วยทำให้เรามีความรู้สึกไร้ค่านั้นลดลง ลุงตี่อยากให้ทุกคนเชื่อนะครับว่าทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง คู่ควรกับความยิ่งใหญ่ที่เราตั้งเป้าหมายไว้ ลุงตี่ขอขอบคุณที่ฟังลุงตี่ในวันนี้และหวังว่าความรู้นี้จะช่วยให้คุณพัฒนาก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ทำให้คุณแข็งแกร่งมากขึ้น ถ้าคุณสนใจเรื่องธุรกิจ ลุงตี่มีคลาสสอนนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นทำธุรกิจ หรือการแก้ไขปัญหาทางธุรกิจ หรือทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างไร ลุงตี่ยินดีสอนทุกคนลงทะเบียนมานะครับ ลุงตี่ยังมีอีกหลายกลยุทธ์มากสำหรับการบริหารการเจาะลึกในแบบฉบับของลุงตี่โดยเฉพาะ กดติดตามช่องลุงตี่กดไลค์กดแชร์ แล้วลุงตี่จะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO